ประกาศประกาศ นี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน กับข้าวครับกับข้าว <laughs> ครับก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน EP ที่ 5 นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานถึง 4 เดือนนะครับ สำหรับ EP นี้ผมจะมาพูดถึง การเขียน VBA โดย เราจะใช้ VBA เนี่ยเขาจำนวนแถวของข้อมูลยังไงนะครับ แล้วก็หลังจากที่ ได้จำนวนแถวพวกนั้นมาแล้วเนี่ย เราจะเอามันไปทำยังไงกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหากันเลยนะครับ มาดูกันว่าโค้ดที่ใช้เขียนจะมีลักษณะไหน แล้วก็จะใช้งานกันยังไงบ้างนะครับ พร้อมตัวอย่างนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ อันดับแรกก็คือ เรามีเปิด Excel เปล่าๆมาอันนึงนะครับ สร้าง Excel เปล่าๆแล้วก็เปิดหน้า VB ไว้รอเลยนะครับ ทีนี้ ผมจะ สร้างข้อมูลจำลองขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจำลองผมนะครับ ผมจะใส่ แล้วก็ล่างแถวไปสักประมาณหนึ่งแล้วกัน อันนี้เป็น Data ของผมนะ อันนี้ก็อีกสักหนึ่งคอลัมน์แล้วกันครับ นี่เป็นคอลัมน์ในที่แบบเป็น Data ในคอลัมน์ที่ 2 นะ ต่อไปเป็น อีกหนึ่งคอลัมน์แล้วกันครับหนึ่งคอลัมน์นี้ผมจะไม่ให้มันเท่ากันกับคอลัมน์ที่1แล้วก็คอลัมน์ที่ 2 นะครับ คอลัมน์ A แล้วก็คอลัมน์ B ตอนนี้ผมได้ข้อมูลทั้งหมดของผมแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาทำการเค้า ข้อมูล ในส่วนนี้นะครับว่า มันจะมีทั้งหมดกี่แถวกันนะครับ มาที่หน้า VB ของเรานะครับ insert module ขึ้นมานะครับ module ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ สร้างอาจจะเป็นให้มันสอดคล้องกันกับสิ่งที่เราจะใช้งานนะครับ count row module นะครับ เสร็จแล้วข้างในก็ สร้าง sub ขึ้นมานะครับ count row เราได้ sub ของเราแล้ว ต่อไปโค้ดข้างในเนาะ เริ่มต้นจากการประกาศตัวแปรเหมือนเดิมนะครับ dim ประกาศตัวแปรที่จะมาเก็บค่า row นะครับ ก็คือ count row ก็ได้ตรงๆเลย cnt row ให้ตัวแปรเป็นประเภท string นะครับ แล้วก็ เราจะ เก็บค่ามันยังไงดีล่ะ หลังจากที่ประกาศตัวแปรแล้วนะครับ เราก็ นำมันมาใช้งานนะครับ โดยการ หาค่าอะไรมาให้ใส่ให้ตัวมันนะครับ สมมติในที่นี้ผมต้องการที่จะ นับจำนวนแถวของคอลัมน์ A แล้วกันนะครับ ผมต้องการนับจำนวนแถวของคอลัมน์ A นะ ผมก็จะสร้างขึ้นมาเลยนะครับ application dot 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 แล้วก็เรียก worksheet function นะครับ worksheet function แล้วก็เขา นับตัวเลขก็ต้องใช้เขานะครับเขา A เขา A คือการนับตัวอักษรนะ เขา A เราจะเขาอะไร argument อะไรอะเขา A คือเราจะเลือกที่จะเขา ตัวอักษรทั้งหมด เราจะเขาจากตำแหน่งไหนบ้างจากแรงไหนบ้างก็คือผมมองที่คอลัมน์ A ทั้งหมดก็คือเป็นคอลัมน์ index A ก็คือคอลัมน์ index ที่ 1 นะครับ ทีนี้เราจะได้ค่าของเขา A มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเรา มาดูค่ามันสักนิดนึงนะครับว่า คอลัมน์ จำนวนแถวทั้งหมดในคอลัมน์ A มีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็ เอาค่ามันมาปริ้นดูนะครับ กด F8 ดูนะครับ Step into เข้าไปดูทีละ step แสดงว่าคอลัมน์ A เนี่ยจะมีจำนวนทั้งหมด 259 แถวนะครับ อันนี้คือจำนวนแถวทั้งหมดนี่แหละครับง่ายๆ ถามว่าเราได้ค่ามันนี้มาแล้วเราจะเอาไปทำยังไง แล้วมันมีประโยชน์ยังไงก็ต้อง เอาไปทำงานใช้งานต่อนะกรณีที่เราอยากจะหาค่าทั้งหมดแล้วหาค่าแถวทั้งหมดแล้วก็ไปวนลูปเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างนะครับ ในวันนี้ผมจะเอาค่า row ทั้งหมดที่ได้เอาไปแสดงผล นะครับ โดยแสดงทีละแถวละกัน <coughs> ทีนี้ผมจะประกาศตัวแปร อันนึงมาเพิ่มเติมนะครับ เอาไว้สำหรับใช้แสดงผลในลูปนะ โชว์ ตัวแปรชื่อ row แล้วกันโชว์ row เหมือนเดิมครับวนลูปแล้วก็ใช้ for เลยนะครับ i เท่ากับให้เริ่มต้นที่ 1 แล้วกัน เพราะว่าข้อมูลเราใน Excel มันไม่มีแถว0นะครับ มันมีแต่แถว 1 เป็นต้นไปนะครับ to ถึงเท่าไหร่ถึงก็คือถึงเขา row นะครับ ถึง row ทั้งหมด นั่นคือจำนวนรอบที่เราจะกำหนดให้มันนะครับ แล้วก็ next next i ทีนี้ใน for เราจะให้มันทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเรามี ตัวแปรตัวหนึ่งก็คือ show row นะครับ เราจะให้ มัน แสดงค่าของ value แล้วกันนะครับ แสดงค่าของ value แต่ละ value ที่อยู่ในเซลล์แต่ละเซลล์ ของคอลัมน์ A นะครับ เมื่อกี้เรานับได้ทั้งหมด 256 ใช่ไหมครับ ก็เราจะแสดง ข้อมูลทั้งหมด 256 ครั้งนะครับ ในที่นี้ ก็ผมจะแสดงข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ โทษทีครับลืมเปลี่ยนภาษา ผมจะแสดงข้อมูลอะไรล่ะ เอาเป็น show row show row ตัวแปร show row นะครับ แสดงข้อมูลตัวแปร show row เอาใหม่ เอาใหม่ โทษทีครับ ผมยังไม่ได้กำหนด ค่ามันเลยนะครับว่า มันคืออะไร ผมจะกำหนดค่ามันก่อนนะครับ dim value row ผมสร้างตัวแปรมาอีกตัวนึงก็คือ value row นะครับ value row ผมกำหนดค่าให้ value row เข้ากับ cell เซลล์ที่ เท่าไหร่ row เซลล์ที่ i นะครับ เซลล์ที่ i แถวที่ i in column index ที่1 column a dot value เราได้ค่ามาแล้ว เราก็จะประกาศค่า value ที่อยู่ใน แถวแต่ละแถวทั้งหมดนะครับ โดยทำการประกาศทีละแถว ยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ step into มาเหมือนเดิมนะครับ เราได้ค่ามาแล้วเห็นไหมครับ เอา เมาส์ไปชี้เนี่ย มันก็จะมีว่า AACCS 001 นั่นคือค่าที่อยู่ใน คอลัมน์ A ในเซลล์แรกนะครับ มันก็ประกาศ มันก็ alert ขึ้นมาเนี่ยแหละครับ จะประมาณนี้วนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ จนกว่าข้อมูลมันจะครบ เข้า row ของเราทั้งหมดมี 259 นะครับ มันก็แสดงผลอย่างนี้ 259 ครั้งนะครับ นะ เพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายๆ ผมอาจจะขอเพิ่ม message เข้าไปในด้วยนะครับ จะได้ให้รู้ว่าสิ่งที่มันแสดงหมายถึงอะไรนะครับ value of เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ ประมาณนี้ผมจะให้มันแสดงค่าว่า ค่าที่มัน ในตรงเนี้ยมันคือค่าของคอลัมน์อะไรนะครับ step into เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่เราก็ได้ค่ามาแล้วว่า A C C S S 0 0 1 เนี่ย is value of row 1ก็ไปเรื่อยๆแล้วก็ is value of row 2อย่างนี้แหละครับ นี่แหละครับคือประโยชน์ของการ count row แล้วก็นำ count row ที่ได้ ไปใช้งานนะครับหวังว่าคลิปนี้โค้ดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ มีเนื้อหาประมาณเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ถัดไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ